ชมดีไซน์ของ iPhone 16 รุ่นทดสอบทั้ง 3 แบบอ้างอิงจากข้อมูลล่าสุด กับกล้องหลังทรงพลังจาก iPhone X แล้วก็ iPhone 12 นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน แม้จะยังเหลือเวลาอีกเกือบปีเต็มๆนะครับ แต่ข้อมูลข่าวๆเกี่ยวกับ iPhone 16 ก็เริ่มทยอยหลุดออกมาบ้างนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยที่ผ่านมานะครับข่าวๆของ Apple เนี่ยได้ออกมาในเรื่องของการดีไซน์ของ iPhone 16 รุ่นทดสอบออกมาทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน และล่าสุดนะครับเว็บไซต์ในต่างประเทศได้มีการเปิดเผยถึงคอนเซปต์ของ iPhone 16 ทั้ง 3 แบบออกมาให้ได้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นถึงดีไซน์ต่างๆที่ให้ความน่าสนใจคอนเซปต์ของ iPhone 13 ขออภัย 16 ทั้ง 3 รุ่นตัวนี้นะครับดีไซน์กล้องเนี่ยจะคล้ายๆกับ iPhone X ซึ่งซ้ายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ action นะครับแล้วก็ปุ่มกดต่างๆ และในเรื่องของแบบที่2เนี่ยก็จะมีสีชมพูนะครับที่กล้องด้านหลัง 2 ตัวเนี่ยจัดเรียงแนวตั้งคล้ายกับ iPhone 12 ด้วย โดยเรื่องของปุ่มซูมปุ่ม action ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในระดับกับปุ่มเสียงแบบเก่านะครับ ส่วนแบบที่3เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะมีสีดำนะครับ มีดีไซน์เหมือนกับเครื่องสีชมพู แต่มีในเรื่องของการเพิ่มปุ่ม Capture นะครับสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยด้วย Mac Rumor นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าดีไซน์ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ที่นำมาใช้จริงในอนาคต ทั้ง 3 แบบนะครับมีดีไซน์หน้าต่างหน้าจอต่างๆเนี่ยก็คล้ายคลึงกันนะครับที่เป็นแบบ Dynamic Island นะครับอย่างไรก็ดีนะทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่ดีไซน์ที่หลุดออกมาเท่านั้นนะครับยังไม่ได้นำมาใช้จริงหรือ confirm แต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในรูปภาพที่โชว์เนี่ยคือรูปแรกก็คือคล้ายกับ iPhone X รูปที่ 2 คล้ายกับ iPhone 12 ส่วนรูปที่ 3 จะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากเดิมเพราะมีปุ่มชัตเตอร์ขึ้นมาด้วย อันนี้คือข้อสรุปสำหรับภาพในชุดนี้ที่นำมาฝากกันครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย